สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องของเราก็จะมาพูดถึงข่าวคราวแวดวง บันเทิงเกาหลีนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ข่าวที่เป็นประเด็นฮอตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ทำเอาแฟนคลับทั่วโลกเลยเนี่ยให้ความสนใจในประเด็นร้อนแรงนี้นั่นก็คือประเด็นที่ นะคะฮันโซฮีค่ะนางเอกชื่อดังจากเกาหลีเนี่ยโพสต์ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเดทอยู่กับรยูจุนยอนนะคะ ซึ่ง เรียกได้ว่า เป็นข่าวที่เพิ่งมีข่าวคราวมาเมื่อวานนะคะสำหรับการที่ฮันโซฮีเนี่ยลงโพสต์ไปนะคะเป็นรูปน้องหมาที่กำลังถือมีดแต่ตอนนี้เนี่ยเธอได้ลบโพสต์ไปแล้วนะคะแล้วก็มาแถลงเกี่ยวกับเรื่องของการกำลังออกเดทกับรยูจุนยอนซึ่งได้เลิกรากับนางเอกสาวฮเยริไปเมื่อปลายปีที่แล้วนั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ยนะคะเราไปดู เส้นทาง ความรักของทั้งคู่ที่กำลังออกเดทกันอยู่นั่นเองนะคะก็คือ ฮันโซฮีเนี่ยได้เริ่มรู้จักกันครั้งแรกนะคะที่นิทรรศการของรยูจุนยอนนั่นเองค่ะ เพราะว่านะคะได้ไปงานเพราะว่าเป็นเพื่อนที่เป็นช่างภาพของฮันโซฮีเนี่ยก็ไปนะคะด้วยความที่เรารู้กันอยู่แล้วค่ะว่ารยูจุนยอนเนี่ยชอบถ่ายภาพนะคะแล้วก็เป็นอารมณ์แบบ artist ซึ่งฮันโซฮีก็เป็นผู้หญิงที่ติสคนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ ฮันโซฮีเนี่ยได้บอกว่าเธอเนี่ยไปที่งานนิทรรศการของรยูจุนยอน แล้วก็ไปกับเพื่อนที่เป็นช่างภาพด้วยนะคะแล้วก็เธอเนี่ยได้มีข่าวแว่วๆมาว่าจะได้ร่วมงานกันกับรยูจุนยอนเหมือนมีงานละครร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเธอก็เลยอยากไปทักทายกับรยูจุนยอนที่ในงานด้วยคราวนี้เนี่ยทั้งสองคนก็เลยเริ่มแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันช่วงต้นปี นี้นะคะคือปี 2024 ค่ะแล้วก็เธอก็ได้รู้มาว่า รยูจุนยอนเนี่ยได้เลิกลากับฮเยรินะคะเมื่อประมาณปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนนะคะก็ทำให้ เธอเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าโดนถล่มจากบรรดาโซเชียลแล้วก็แฟนคลับค่ะว่าเหมือนกับว่ารยูจุนยอนเนี่ย เลิกลากับฮเยริเพื่อไปหาเธออะไรประมาณนี้ซึ่งเธอรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความจริงอะไรแบบนี้นะคะก็เลยอัพสตอรี่ ใน IG ด้วยความรู้สึกที่หงุดหงิดรู้สึกไม่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับ มีคนมาว่าร้ายให้เธอว่าเป็นการคบซ้อนอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะแต่เธอก็บอกว่าเธอเนี่ย นะคะ ได้ คบกับเดทกับรยูจุนยอนนะคะหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยฮเยริกับรยูจุนยอนเลิกกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยฮันโซฮีก็ได้ลบโพสต์ที่เธอได้โพสต์ไปเมื่อวานพร้อมกับขอโทษบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะขอโทษที่เธอเนี่ยได้ทำการตอบโต้ แบบไม่ชาญฉลาดอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าทำอะไรตามอารมณ์ค่ะ แล้วก็ คือเหมือนกับว่าตอนที่เธอเนี่ยโพสต์ไปเมื่อวานนี้นะคะ เธอบอกว่าการที่เธอโพสต์ใน IG ส่วนตัวเนี่ยก็คือเป็นช่องทางเดียวค่ะที่สามารถติดต่อกับแฟนคลับได้โดยตรงนะคะ ก็คือเธออยากจะอธิบายถึงความ รู้สึกของเธออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ย เห็นในด้านดีของเธอนะคะ ว่าเธอเป็นคนที่จริงใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากกล่าวว่าร้ายให้ใครอะไรแบบนี้ แต่เธอก็ลืมคิดไปถึงผลเสียนะคะ ที่ออกมาตอบโต้ในรูปแบบนั้นนะคะ ก็เลยทำให้ ขอโทษแฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้กับเธอนะคะ แล้วก็ ขอบคุณแฟนๆที่เป็นห่วงเธอนะคะ แล้วก็คอยสนับสนุนเธอต่อไป แล้วเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยจะพยายาม มีสติแล้วก็จะพยายามที่จะ ตอบโต้นะคะ หรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนั่นเองนะคะ เรื่องราวครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ แวดวงบันเทิงเกาหลีวันนี้นะคะ กลายเป็นข่าวที่ร้อนแรงอีกหนึ่งประเด็นเลยนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยฮเยรีก็ได้ unfollow IG ของรยูจุนยอน แล้วก็ขึ้นข้อความใน IG ว่ามันน่าสนใจดีนะอะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ ก็ไม่รู้ว่านะคะ อาจจะมีข่าวคราวอะไรต่อไปนั่นเอง แต่ตอนนี้ก็ได้แต่ฝากให้ทุกๆคนนะคะ ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้ง 3 คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮันโซฮี ฮเยริ แล้วก็รยูจุนยอนนะคะ ถ้าสมมติว่าไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนต่าง move on แล้ว แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ อาจจะแบบว่าแฟนคลับนะคะ ก็อยากให้เข้าใจในตัวศิลปินด้วยนะคะ ไม่อยากให้แฟนคลับมาทะเลาะกันเอง หรือว่าไม่อยากให้แฟนคลับเนี่ยเอาข่าวมาโยงกันมั่วอะไรแบบนี้ค่ะ ฮันโซฮี แล้วก็ทางต้นสังกัดของรยูจุนยอนเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์แถลงการเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ ว่าขอให้ ความเป็นส่วนตัวกับศิลปินด้วยนะคะ ในเรื่องของการที่ทั้งคู่จะออกเดทกันหรือไม่ออกเดทกันเนี่ย ทางค่ายคงจะไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายอะไรแบบนั้นอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้ทั้ง 3 คนค่ะนะคะ ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็อยากให้แฟนคลับช่วยเป็นกำลังใจให้กับทั้ง 3 คนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ช่องของเราก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวคราวอะไรคืบหน้าอีกที เราจะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ